No.
That tickles.
เอ๊ะเดี๋ยวนะ เอาพรุ่งนี้ก็มีแข่งนี่หว่า แกเวฟเวฟเวฟอัดเรื่อยๆ mana หมดครับ ไม่ได้ตัดเลือดทั้งนั้นซูเมล และตอนนี้ first blood ครับผมยับซอจัดการคุโรกี้ไปครับ
Just like Lorland showed me.
คุโรกี้สแนปไฟเออร์ครับ ทางด้านซูเมลนี่พี่แกต้องถอยมาฟาร์มป่าเจอกับลีน่าเริ่มเอาไม่อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นช่วงเลือดน้อยลีน่าขึ้นเลเวลหกโดนช็อตตายครับลักกูน่าเบะ เอ้ย ไอ้ไอ้จัดการนั่นลิซิลไปเรียบร้อยฮะแล้วตีเคอเรียตายครับเอานึกว่าจะถอยนะเมื่อกี้ ยับซอเข้ามา บุบลง set up แล้วก็แบมเบอร์เมส ตามต่อด้วยชาโดเรียครับเคาะเนนไอเอลตายอีกรอบครับผม ย้ำย้ำซ้ำๆฮะ ดาวเรนเจอร์ยากครับตอนนี้เจอ การ set up แบบเทพซ่าครับแซบๆกันไป เดินไล่หาครับมีวอลตรงนี้ไซอาเรเปิดไปลักหน้าเบรได้ยิงหนึ่งทีครับมีชาตายครับ มิราเคิลครับเดินเกม solo queue กันต่อ มีทีมให้กันด้วยแบมเบอร์เมสครับจับล็อกไว้ก็เฟดโบชีมาครับอย่าเพิ่งทิปกันครับแต่ด้านบนนี่เละเทะนะ
Under attack.
พยายามจะบีบมาสู้แล้วครับผมเอาไป ผมลงไว้แล้วมีทีโอแล้วกันนะคอมโบไปครับ อันตีบอมมาต่อยิงยัดหลังอีกหนึ่งทีครับมีวัดลงมาครับเดียครับจับยกไปแล้วเทเลคานิซิส ฝั่งด้านซูเมลครับผมไงต่อไม่โดนชาร์เดอร์เนสครับโดนที่สามไอที่ไมคอนโทรลล็อกไปฮะ ตรงนี้ผมสแคตเตอร์ยัดลงต่อบาร์เบนเมสครับโฟด้วยเชดเรียม เคิร์สคาผมแปะลงที่โดนเจอร์โดนเจอร์โดนสตันฮะ วาร์ปซ้อนหรือเปล่าหุบลงไว้ครับสามไอ เมสวางแล้วผมแล้วก็เชดเรียม ยิงมาครับผมเมสแทงแทงกันไว้ครับจังหวะนี้ไทยยาวๆไปแล้วก็หน้าเบชีปิดยับซอยไปก่อนแต่ก็ไม่สามารถเซฟคุรุคุโรกี้ต่อได้ฮะ เสียไปสองก็สแนปไฟแล้วก็ทางด้านโดเรนเจอร์ครับหนักจัดนะฮะ นี่ซีเคทเสียแค่เพียงดาร์ควิโลเท่านั้นนะครับ
Is Dire going to let that middle tower fall?
ดีนายทาวเวอร์ ครับ
Dire denied their top tower.
ทางด้าน จี เอชครับแบมเบอร์เมสวางเราเกาะขาไปเลย จับยกทิ้งไปแล้วก๊อปปี้ครับผมได้ชาโดว์สไตล์มาซึ่งกันฮะ พยายามจะเอาปิงกลับคืนไปครับแต่ไม่ได้ครับเขารีบครับ อัดสอง skill ไปก่อนนั่นเอง วันนี้ว่าไงครับผมจัดการตัดยับซอได้อีกแล้ว แก๊งรัวๆบอกให้โดเรนเจอร์ฟาร์มดูดีด้วยครับเนี่ยเกมนี้ หกต่อห้าครับ Active Side Array ไปแล้วก็จอด tower ตรงกลางฮะ
Do Radiant want their middle tower to hold?
มี Living Armor ครับผมแล้วก็เคลือบฮะ หยอดเน่งๆครับยับซอตายฮะ
Dire's bottom tower is Under attack. Roshan's down. Dire
เอจีสมิลทอได้ไปครับมิราเคิลครับยังครับผม
Dire structures are fortified.
หางเปล่าก็ด้วยครับนี่ก็ลีวิ่งอัมเมอร์เพื่อ มา
Radiant's bottom tower is under
เทเลไลท์เปล่าดิสเบอร์สองครับทำสวยครับยับซอยกเทเลกันในซีนไปมาที่พิเศษครับลงใส่นั่นซูเมล ซูเมลหลบก่อนแล้วกันผมนี่ไล่จีมาหรือเปล่าครับทางด้านคูโรกี้คูโรกี้ครับโดนโทรหลอดคอไปยับแล้วก็ตายไปฝั่งด้านมิราเคิลก็ยิงยับซอตายเหมือนกัน นิชาถอยครับผมไซอาเรไม่โดนครับตัดต้นไม้กูดาวอยู่เกลี้ยงขวานมาอย่างเงี้ย ชาร์ดังเนตชนไปหรือเปล่าไปเหยียบนี่จะกราวเดินไม่ออกครับไมโครโท ยังไงครับ โดนลดเกราะไปครับเจ็บๆครับ หน่วงนานขึ้นบนนี้ครับโดนไปแล้วหรือเปล่า อันตีเนเธอร์ไซด์ของงัดมาต่อก๊อปปี้หุบไปฮะในด้าน จี เอช
I've seen blue horns die better.
เอาแล้วเมื่อกี้แกแบบหุบแล้วก็จะเมทิโอครับเจอวาร์ปซ้อนมาชาร์ดดักเน็ตฮะ
Dire don't look too scared of Radiant's top tower.
แตกไพร่ไป แล้วเลดเกมไมโครโทรได้อากานิมมานี่คือแบบ สามารถชาร์จออฟดักเน็ตครับใส่หน้าทีมูได้ชาร์จดักเน็ตครับ แล้วกดแคนเซิลไปก่อนครับบูโดช จะปาเทอร์ไลใส่ครับเนเจอร์กราฟขั้นไว้แล้วสนุกโบมไซเลนต่อที่มิราเคิลครับแล้วสคาแปลลงไปที่ไมโครโทรผมช่วยกันทางด้าน จี เอช ครับผมก๊อปปี้แอสเซลอิมพริสเมนต์มามิราเคิลหยอดไฟมาครับโดนเลือดยับสองไม่ตายผมแล้วโอ๊คโรสจับล็อกสวนอย่างนี้ซูเมลหลอกกรีดเด็กๆวอลโป้คอมโบไปครับเซนที่หรือว่าต่อเปิดปิกบีครับขึ้นมาก่อนครับมิราเคิลด้านนี้ครับไม่ได้ทรานไปฝั่ง จี เอช ครับผมก็จับผมฮะ เงาเงาไปครับ
Radiant's middle tower is under attack.
ตอนนี้โทวอลลอตแล้วก็วาร์ปหนีกลับไปหนึ่งฮะ มาผมวินวอล์ก ไซอะไรไม่โดนอันติเนเธอร์ไซด์หรือเปล่าโดนครับหุบลงไว้ โทวอลลอตครับผมไงดีขากลับกลับลำบากครับแบบนี้ ไซอะไรหยุดไว้ผมจะดีชาโยกลงไปก่อน ด้านของฝั่งเชียร์ครับหุบไปก่อนฮะ เป็นการหุบช่วยหรือว่ายังไงดีครับตายอีกหนึ่งรอบผมไมค์คอนโทร กาเบตครับผมไซอาเรเปิดไปอุ้ย เทอร์ไลท์ไปก่อนแล้วหุบตัวเองครับ ยู เอ็น จี ไม่โดนนั่นไมค์คอนโทรชาร์จผมแล้วปิ้งออกไปได้ก็สามไปเบสแลมไทยก็มาหรือเปล่าสเก็ตเตอร์บลัสปาดมาไม่โดนครับคูโรกี้แต่คุกกี้ครับดักลงไว้ที่ด้านของฝั่งดาวิโลอันติกรีนมาเตะก็ใส่ไมโครโทรไมโครโทรครับชาร์จไปหนึ่งทีแล้วก็กดหยุดแล้วก็ถอยครับ ได้ยัดซอมาอีกครั้งครับผม นิกมากาแล็กซี่ครับ
Dire's top tower has some radiant shaped problems.
ยิงยาวมาต่อครับอัดเต็มครับหุบช่วยไปอีกรอบฮะ โดนมาดิช็อตกวาดครับผมแตกพ่ายฮะ ได้ได้ป่ะคุโรกี้ครับหุบไปฮะจะถอยถอยไม่ได้ครับผม เดี๋ยวก๊อปปี้หุบมาเหมือนกันฮะทางด้านรูบิก ดับเบิลดาเมจไปครับนีชาผมโดนชาร์จย้ำต่อเปิด บี เค บี ทันครับแล้วบัตเทิลชาร์จเคาะนีน่าตายไปก่อนครับ อันตีกรีดมาก็ซูเมล ปิดมิราเคิลไปจนได้ผมนี่ครับดับเบิลดาเมจแห่งความตายของทางด้านตัวของฝั่งเชียร์ครับผมก๊อปปี้วอลโกรสไปแล้วก็วาร์ปกลับไปฮะบอดี้ช็อตครับยิงครับมาเป็นสายผม ไอ แอล ครับฟอสโลยิงยับต่อกดเชอเรียบหลบครับสแกตเตอร์บาร์สะดุดไว้ใส่ด้วยซูเมลซูเมลโดนคุกกี้ไปผมซูเมลบิงออกไปก่อนครับด้านโดของฝั่งครับโทรหลอดโดนเนเธอร์สไตร์แล้วก็ถอยมาชาร์จเน็ต ดันไปสองก็จังหวะนี้ก็ไปกระโทอัดเข้าไปปั๊ปปี้ปั๊ปปี้ตายไปที่เรียบร้อยครับเชอเรียครับเปิดมาแล้วก็เบสแล้วไทเดนไมค์กระโทเคิร์สคาวเด้งไปครับเบสแลมเต็มๆครับด้าน ไอ แอล ก็พยายามยิงสวนครับผมครับตัวระเบิดเหมือนกันครับทั้งเยลซอแล้วไมคอนไมคอนซื้อเกิดมาลอยชาร์จดักเน็ตหรือเปล่าใครเข้ากลางเกินจังหวะนี้ครับเดินไม่ออกครับ ไอ แอล ตายเอาคุโรกี้กระโดดมาครับเอาหน้ามาแนบโดนนิชาคอหน้าแตกไปอีกครับหนึ่งคนครับในไงดีหุบกันไปหุบกันมางงไปหมดแล้วชาร์จดักเนสย้ำอีกครั้งหนึ่งครับซื้อเกิดมาอาจจะได้แบ็กได้ต้องถอยก่อนครับไมคอนโทรล มาหน่อยมานิดแต่มาหน่อยครับผมด้านนี้ครับสามไอก็มาเลือกครับโดนยกฮะ Nether Strike ครับ Telekinesis ก่อนหน้าหุบครับแอสเซลอิมพริซิเมนต์ หุบคืนเหมือนกันครับผมมีวอร์ดอยู่ high ground และยังไงดีครับ ชาร์จดักเนสปาดไปแล้วก็ตีต่อเนื่องครับผมถึงจะสามไอตายฮะ ใส่โรชาต่อครับผม เอาละครับนิกมากับซีเคทก็เริ่มมันครับ ปาร์ตี้ดาวของเราก็มาครับขอบคุณครับผมสำหรับยอดดาวครับนะฮะบรรลุกันเลยทีเดียว
Immortality.
ใช้คำว่าบรรลุเป้าหมายทางด้านของไมโครโทตอนนี้มีชาร์จดักเนสครับตื่นเลยครับตอนนี้ตื่นมาพร้อมกับปาร์ตี้ดาวแล้วก็นี่ฮะ สกรีมออฟเพนและโซนิกโฟมครับนิดลิงเคนมาหนึ่งสเต็ปครับลากูน่าเบดไปซอยยิกเลยผมนั่นซูเมลตายครับ และนี่ครับโผล่มาก็ควงขวานครับผมทางฝั่งโทรลอดโดนสไตล์อาเลครับแต่ พี เค บี เปิดครับผมมีชาติจะตายครับ ยิงแน่นจัด ฝั่งนี้ไปต่อเปเปอร์เมสเปิดไปครับคุกกี้แล้วต่อครับเขาเปิดเกมใส่กันแล้ว คุกกี้ต่ออีกรอบผมเอ้ย ยังไงดีครับตายหรือเปล่าหุบกันไปหุบมาหุบเดินได้ผมเดินสามไปครับเดินอยู่ในมิติมอเตอร์มิกิเซตเปิดมาหุบต่อครับผมเป็นหุบสองชั้นครับผมเดินอยู่ในมิติต่อหลบที่ด้านโดมอเตอร์มิกิเซตไปชาร์จดักเด็ดครับอากานีก็ชนเข้าเต็มหลังจังหวะนี้ครับคอย้ำต่อเรียบร้อยผมสามไปส่วนยับซอก็ตายหมดโดนมีแล้วเขาจัดการครับตรงนี้ สแปมในสกราวเหรอชาร์จดักเด็ดมาครับผมไอเอาเปิด บี เค บี ไปเลยครับบอดี้ช็อตกวาดไปครับทางด้านนิชาบิงไปแล้วสตันใหญ่ครับผมใส่อบิเซลมิราเคิลครับจังหวะนี้มิราเคิลโดนอันติกรีดไปเต็มหน้ากดซัตนิกได้ทันครับผมมือไวครับยังไงต่อยังเบิร์นเซได้มิราเคิลไม่ลงแล้วเวฟต่อแล้วก็สแลมผมหุบเข้ามิติไปครับ บอดี้ช็อตกวาดมาเยอะต่อซูเมลตายอยู่ดีครับผมชานี้ซูเมลครับซื้อเกิดมายังไงครับฝั่งนี้ยับซอโดนสตันไป แล้วก็โปรยดันมาเล่นไล่ต่อลูกลายครับผมไม่เข้าจากการปั๊ปปี้ไปครับเวียงควานมาหนึ่งไว้ใส่ทางฝั่งไมค์คอนโทรลครับอยู่ในมิติเยอะเหลือเกินโอ้โหยับซอได้ออกอากานีครับยิงยิงครับผมแคนนอนแคนนอนยับซอผมทำ damage ช่วยกันฮะลีจับหุบลงไว้ครับผมยังไงต่อหุบไม่รู้ของใครเป็นของใครทางด้านของฝั่ง จี เอช บอก จี เอช ยกตัวเองถอยออกไปไม่ได้นะเมื่อกี้คนได้ยับซอครับยิงยับเลยครับสแกนเตอร์บลัสตันเจอต่อมีเข้ากับไซอาเรอัดเข้าไปหรือเปล่าทางด้านสามไอหุบช่วยไว้ครับให้ยับซอเดินหนีไม่ได้ครับสามไอ save รัวๆแล้วก็กดชนุเรียมยิงใส่มิราเคิลมิราเคิลตายร้อยวินาทีครับผมทางด้านคุโรกิก็ไม่รอดยิงต่อที่ตัวของ ไอ แอล ไอ แอล ครับผมไม่รอดเหมือนกันก๊อปปี้สกิลมาวันนี้ครับปั๊ปปี้โดดตบ เข้าไปหนึ่ง
Radiant wants their middle tower to fall.
ดอก แล้วก็คอนมีทีโอครับผมทามมิ่งใส่ลงเลยหรือเปล่าใส่โคนขึ้นไว้ครับผมยังไอเดียที่กราฟมาเดินไม่ออกครับ จี เอส ตายทีมไวครับคืนกำไรให้กับทีม ซี เค ตรงกลางนี้ต้องลงมาเคลียร์ สามไอครับผมอากานิมครับแล้วก็อากานิมชาครับคุบช่วยเพื่อนครับให้เพื่อนครับหลบได้สบายฮะ save หลายต่อหลายรอบลงไปหกครั้งครับใน play นี้ฮะทีมซีเครต โอ้โหและนี่จ่าย buyback ไปสองครับซีเครตครับนั่นคือเทียนเวกเตอร์แล้วก็ควีนเนี่ย ทางด้านโอทีมนิกมาครับจ่ายไปนั่นคือลูบิกครับผม คืนกลับครับเงินห่างอยู่ สองเค ครับนิกมาแกล็กซี่ครับ นวดนวดกันไปฮะ โอดี สาม ไอ นี่แก control วงนอกแบบโหดๆเลยฮะ
Is Dire going to let that middle tower fall?
เย็บสอนนี่ เมื่อกี้จะตายแล้วครับหลอดแบบมิดหลอดแล้วเป็นนั้นสามไอหุบช่วยได้แล้วก็เดินได้ครับนะฮะ
Oh, and there goes Dire's bottom tower.
อากานิม ชาร์ดของโอดีครับเดินเดินได้แต่ move speed จะเหลืออยู่
Dire's middle tower is under attack.
หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับจาก move speed ทั้งหมดนะ
Dire's middle tower has fallen. Look at Dire's bottom tower, Jax.
อันกลางกันต่อ ฮะ คือครูแน่นอน ไป tower ไปครับไอไอซ์ ยิงมา ต่อครับมอเตอร์พิเศษครับหุบเลย
Is Dire going to let that middle tower fall?
ฮะ สามไอบอกว่าอย่า อย่านะคุโร กิอย่าอย่าดิ้นอย่าดิ้นครับผมหุบไปฮะ
Dire just fortified.
แล้วก็ กดเคลือบครับ
Dire's bottom tower is under attack.
ผมทางด้านของทีมนิกมากาแล็กซี่ครับ แอบยิงคอนไปทีโอสุดระยะพอดีครับเผา tower ไปต้องดีนายทิ้งครับคุโรกิ
Dire's middle tower has been denied.
ยังไง tower ก็แตกอยู่แล้วชาร์ดเดสมาผมเซนสามไปก็ชนเข้าไป เนเธอร์สไตล์ครับผมคอยับต่อมียิงจากวงนอกครับผมนะยับซอแรงขึ้นอีกแรงขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าอ้าวโดนสแกตเตอร์โดนคุกกี้ไปสามไอหุบช่วย
Can't run forever, can we?
ไม่ทันครับผมตายไปก่อนนะเจมตกครับใน play นี้ ด่านนี้โถมกลับครับผมนิกมากาแล็กซี่ครับทวงคืน
Dire's middle barracks are under attack.
ยัง ไงต่อเจอเล่นสามไอหรือเปล่า
Dire are scanning for enemies.
สามไอโดนสไตล์อาเรไหมระยะครับผมชาร์จแล้วนั่งเนสไปครับ กด cancel ไปก่อนมีโทรอดค้ำแนวหน้าครับมีซาตานิกหรือยังครับโทรอดไม่มีฮะโทรอดจะเป็นสวิปปิ้งครับผมแล้วก็รีเวเชอร์ครับกะว่าจะเป็นทรานครับรัวๆอาจจะได้ทั้ง บี เค บี และอบิสซอลเบลสตันคอหัวไปนั่นเองฮะ อ่าตัวของมิราเคิลก็จะเป็นอบิสซอลเบลเหมือนกันฮะเอามา stun ครับผมลำมังสไตล์อาเรมันไม่เพียงพอ เข้ามานิชาครับ ขวานเวียงไปหมดแล้วก็นี่ครับเจ้าเบดเกมมิ่งครับผมใส่มิราเคิลแตกไปเลยฮะ จังหวะวอร์ดตรงนี้ผมไม่ได้เคลียร์ผมไล่ไงต่อก็ไมค์กโทเดินไล่หรือเปล่าครับฟรีครับเวียงขวาครับไล่ๆไปครับชาร์จเอาดักเดียครับหนีไปก่อนครับไมคอนหรือเปล่าฮะ ชาร์จเอาเนสครับผมชนเข้าไปใส่ยับซอครับผม ก็มีเฮกเปิดมาครับแป๊บเดียวหายครับไมค์คอนโทรลแล้วตอนนี้อันติงัดไปครับผมที่โทรหลอดโทรหลอดเสียเอจิจนได้ครับอันติไปแล้วเนเธอร์สไตร์ แล้วตอนนี้ครับจังหวะเปิดมาหรือเปล่าครับหุบลงไว้ในจุดนี้ครับเป็นใครหรือเปล่าโอ้โครดึงจับล็อกต่อฉีกโพซิชันกันไปผมยังไงที่โอ้โครที่เข้ารีเฟเชอร์บอลล็อกคาแบบไม่ได้เดินด้านนี้โดนนิซาบอกตีไม่ได้ครับโทรหลอดโทรหลอดยังไงดีพีเคบีไม่ได้เปิดแล้วก็ไปที่ชาร์จทำจนได้ผมงัดไปใส่ด้วยไมคอนครับไมคอนเดินไม่ออกเดินไม่ออกโดนสตันโดนล็อกขาสตันล็อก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 โดนล็อกโอราดับเบิลคิวเดินยับซอไปฮะ ห้าสิบสามนาทีครับผมนี่เล่นกันแบบ แป๊บเดียวจะชั่วโมงกันสกีมอเพจไปครับผมแล้วเทอร์ไลท์มาต่อ วอร์ปันตีลงจับผมช่วยวอร์ครับกรีนทามมิ่งกันไปไหวหรือเปล่าฮะ แล้วก็ฉีดมาต่อครับเจียครับผมพยายามจะหุบไปฮะหุบกันไปหุบกันมาครับงงไปหมดแล้วเนเธอร์ไซด์ก็ต่อที่ด้านของฝั่งโทรลอดโทรลอดโดนที่ซามไปแล้วก็คุกกี้อีกทีครับโทรลอดมีปั๊มชีดผลแล้วถึงได้หัวยับซอยยิงซอยยังยังไปฮะ อืม อันด้านจีเอสครับผมมีชาแล้วผมก็จะให้เพื่อนเดินได้ครับยิงครับผมซอยยิงยาวครับทางด้านของยับซออันหนักที่พิกกี้ยิงมายิงมาพิกกี้นี่เกือบตายผมแล้วก็ยังไงดีครับไล่หุบมากันไปกันมาฮะมัลติช็อตกวาดไว้ทางด้านของ ไอ แอล ฝั่งนิชาจะเข้าก็เมื่อกี้แต่ตัวของ จี เอส ครับ disable ไปก่อนนะ กลายเป็นว่าตัวของลีน่ามิราเคิลตายครับโดนจี้ครับ ชาร์จเข้าเต็มข้อฮะ ห้าสิบสี่ นาทีครับมาดู item tier ห้าดี
And over here, Radiant's top tower.
กว่าถ้ามีนะฮะ
About to fall.
ด้านบนนี้โดน creep ดันครับผมซีเครต ยึดเอาโพสก่อนทั้งสามไอ
Radiant's top tower is under attack.
ใส่มังกี้คิงบาร์ยิงแรงครับดาร์ควิโลฮะ ใช้ด้วยเรียงครับผมเป็นแคนนอนบอล สตันใหญ่เปิดมาครับควักยับ บี เค บี ไว้ฮะอันตีใส่นิชาก่อนครับโอเวอร์โคลดึงกลับล็อกโอเวอร์โคลดึงกลับล็อกก่อนไม่เดินแต่ทางฝั่งนิชาว่าครับผมนิชาจะตายผมควักรัวๆฮะ ด้านนี้ครับผมสามไอจะเข้ามาเซฟได้หรือเปล่าครับฝั่งนั้นโทรหลอดตายผมแต่อันตีครับผมของซูเมลกรีดดับเบิลไปครับผมทะลวงแนวหลังครับและนี่ครับเป็นตัวของไมคอนโทรเรียบร้อยไปฮะแลกกับนิชาแต่ไมคอนโทรได้แบ็กครับผมร้อยยี่สิบวินาทีฮะ โลชานเกิดซะด้วยครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องบายฮะ เดี๋ยวซออัพทาเลนยิงครับ Attack Speed ครับเอาไว้ combo pack กับนั่น Shadow Realm ฮะ Aghanim และอัพเพิ่ม Shadow Realm ครับ Duration บวกอีกสองวิด้วยฮะ นานขึ้น
Yes. Good job, Radiant.
Aghanim ฮะ นี่แหละครับผมที่นั่นเทรนมอนิเตอร์ครับ Eye in the Forest ครับผม map สว่างแน่นอนครับ พื้นที่ป่า เฮกเปิดมาจังหวะนี้ครับมิราเคิลโดนแล้วหรือไม่ยังไงครับผมกด บี เค บี และสตาร์ดิกยิงสวนหน้ายับซอตายไปยิงใส่แล้วซูเมลต่อครับมิราเคิลครับโคโยตี้แข้งปืนคนหุบช่วยหน้าโดของฝั่งซูเมลครับออกไปได้ก่อนฮะเกือบตายครับ
Dire are scanning friend.
และนี่ stun ใหญ่เปิดครับผมนิชานิชาผม buyback มาเพื่อการนี้ครับผมคุโรกี้ครับผมสไลด์ออกไปได้แต่โดนครับสกรีมเอาเฮดเดอร์ซูเมลครับปาดมาต่อเรียบร้อยไปฮะ Eye in the Forest ดวงตาในป่าใหญ่ อืม Giant Ring ครับผมแล้วก็ฟอร์ดบูทครับ Giant Ring ให้ใครใส่ดีฮะ Giant Ring ครับคุยแล้วเพนครับถือไว้อยู่ฮะอาจจะต้องไม่ต้องสนใจนะครับตบยับดีกว่าครับเดี๋ยวนิดเด้งไปครับทางด้านนิชาไม่ได้ผีผามเข้าครับถอยกลับนะ บอลที่เมื่อกี้เสร็จมาครับกระสุนตัวแต่ต้องบุกครับอมตะอีกแล้วอมตะแล้วเดินถอยออกมาได้เนี่ยแล้วยิงครับผมกัดฟันครับเชโดเรียครับปืนกลใส่มิลเข้ามิลเข้าถอย ฮะ
Dire's top tower is under attack.
สงคราม late game นี่มันมอมันจริงๆ ทูหลอดครับผมแปลงร่างครับเป็นแอคแทออนไททัน Giant Ring ครับผมมาแล้วขยายร่างครับนี่เป็น ขบวนการห้าสีหรือเปล่าครับตอนใกล้จะจบเรื่องนี้ต้องขยายร่างสู้กัน โทหลอดยักษ์ครับผมเดินครับ ไต่ครับ high ground low ground ได้ครับเดโซสองครับของดีฮะ อาจจะเป็นโทหลอดถือเดโซสองหรือเปล่าครับโอ้โหของดีเหมือนกันมีเลือดชิว ของนี่ drop มาเหมือนบอกว่าจบเถอะซีเกตอะไรประมาณนี้ฮะ ของดีทั้งนั้นครับผม Giant Ring เดโซสองแล้วก็มีเลือดชิวครับสะท้อนนะ นิกมากาแล็กซี่บอกว่าขอบ้างครับ ขอของหน่อย ขีป่าไม่เกิดครับ ต้องออกไปไกลหน่อยวอร์ดตรงนี้นะฮะมองเห็น ถ้าวอร์ดตรงนี้มองเห็นครับทางด้านฝั่งทีมซีเคทรอเข้าเลยฮะ ล่าของป่าแล้ว drop drop ครับผม ไอ แอล บอกของป่า drop นั้นรัวๆ Ex Machina ครับ ชาร์ดังเนสไปแล้วถอยไมคอนโทรโดนควีนดักหรือเปล่าเว้ย ยังไงฮะ ไมคอนเปิด บี เค บี แล้วอู้ต่อหน้าโทรหลอดควักหน้าใส่แล้วดิสอาร์ไปก่อน ชาร์ดังเนสนี้ครับผมคนล่อซื้อครับสองพันยี่สิบเอ็ดครับไมคอนครับวิ่งครับนักซิ่งสายฟ้า แล้วก็คนหยุดครับผมหยุดครับหยุดแวะครับแต่ว่า บี จี เอส ครับผมคอยเซฟยกหนึ่งไปได้ครับทุบย้ำ ไอ แอล ครับผมลงมาในจุดที่ไม่ค่อยปลอดภัยวินวอลหนีในป่าคุกกี้ช่วยไว้ครับผมแล้วก็รีเฟรชล็อกขาต่อล็อกไม่หยุดบอมมาตีนิวเคลียร์ไปนิวเคลียร์สองลูกครับผม ไอ แอล ครับไมโครโทระเบิดยิงบอลทั้งวิเศษมาผมคุโรกี้ยิงไปแต่ก็ได้แค่หนึ่งหรือเปล่าทางฝั่งนี้ครับเอจิสวิลท่อมาต่อเวลเพนทางด้านโฮหลอดตายผมได้แบงค์เองเหมือนกันแล้วนี่ครับยิงปืนกลครับจากไฮเกาเจ็บซอยิงแจกเน้นๆแจกเน้นๆครับแล้วก็เปิดมาผมสตาร์ทเข้าไปเรียบร้อยครับผมทางด้านของมิลเคิลมิลเคิลซื้อเกิดได้ฮะ กันบ้านกับ จี เอส ครับผมคู่หัวมิลเคิล จี เอส รีเฟเชอร์ล้อครับผมนะเดินเข้าใส่ X Max หน้าผมนะรีเฟรชไอเทม ยึดเอาโพลแล้วครับผมมิลเคิลบอกขอขอสองตัวนี้สตันสตันมาครับเน่ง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 ต่อแต่ว่า บี เค บี ไม่ได้กดโดนเฮกเปิดสวนไปตาย
Iron in the fire.
เรียบร้อยครับผมกะว่าจะกินติ๋มกันซะหน่อยครับ ไม่ได้ บี เค บี ครับกะว่าจะใช้จุดสำคัญ
Dire's top tower has
ทุบไปแล้วก็เม ทิโอ
radiant shape up.
เรียบร้อยกับ จี เอส ไปอีกหนึ่งครับยิงรัวจัดครับยับซอยิงแบบไม่หยุดยิงแบบไม่ยั้งยิงแบบบ้านแตกยิงแบบบ้านบึ้ม เฮกเปิดมาอีกครั้งครับผม ฝั่งซูเม ล
Dire's middle tower didn't last long.
อย่างเงี้ยเราดึงกันไว้เดโซสองเจาะบ้านไว้ครับเจาะ กรอก
Dire bottom
จับยกเทเลกันซิครับผมฮะสตันกันเองย้ำก่อน ป๊อปปีไปครับผมเป็นด้านสกิลว่าเป็นเจียบอกว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้ ทุกคน ทุกคนอย่าเพิ่งยอมแพ้มีเคลือบโอ้แบ็กดาวน์เวชั่นและจีจีคอผมคุโรกี้ครับไม่ไหวแล้วเทเลไลท์เปิดไปจังหวะนี้ครับเต็มเต็มครับใส่ด้านตัวฝ่ายเจสครับปิดเกม
Dire's
จบเกม หกสิบสี่ นาทีเป็นด้านทีมซีเคชนะไป สองศูนย์ ครับ
After all.
แต่ใคร ได้ความมันนี่ผมนะฮะ แต่กระบวน